สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาตินะคะ ดิฉันดร.ฐาณิญา พงษ์ศิรินะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะรายการนี้เป็นรายการที่สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN2 ในการที่เราจะขับเคลื่อนในเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ซึ่งก็จะมีคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่ 63 ร่วมกับคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือเรียกว่า สวปอ SML นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ 2 ที่มาร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องของการผลิตรายการคิดเพื่อชาติค่ะ สำหรับในเรื่องของการเรียนรู้เราต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดค่ะ ไม่ว่าจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรในระดับไหนก็ตาม วันนี้เป็นความจำเป็นสำหรับประเทศชาตินะคะ ในการที่เราจะต้องพัฒนาบุคลากรผู้นำขององค์กรค่ะ และวันนี้ท่านผู้ชมคะ หลักสูตรของการบริหารจัดการความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือที่เราเรียกว่า สวปอ SML เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะคะ ที่อยู่ภายใต้สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เป็นหลักสูตรที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงค่ะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากพลเอก ธิวา เพ็ญเขตกรณ์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการของหลักสูตรก็ได้ให้เกียรติกับรายการคิดเพื่อชาติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับค่ะท่านพลเอกธิวานะคะ ขออนุญาตเรียกพี่ธิวานะคะ
ครับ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 ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการคิดเพื่อชาติทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มารายการนี้นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องการจะมาเล่า อะไรให้ทุกท่านได้ฟังนะครับเรื่องที่จะเล่าคือเป็นเรื่องที่ สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์หรือเราเรียกกันย่อๆว่าสมาคมวปอนะครับ
ค่ะ
ได้คิดขึ้นและทำขึ้น คิดขึ้นแล้วครับและนำไปใช้แล้วด้วยปฏิบัติแล้วด้วยนั่นก็คือ
ค่ะ
เราได้ สร้างหลักสูตรขึ้นมาหลักสูตรหนึ่งเรียกว่าหลักสูตร การบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ หรือที่เรียกย่อๆว่าสบอมส
ค่ะ
SML ครับ
ค่ะ ก็มี ไม่ใช่แค่เพิ่งเริ่มต้นแต่ต่อเนื่องมาหลายรุ่นแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็จากรุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 10 แล้วก็เริ่มปรับเป็นชื่อ SML
ครับครับ
ก็คงต้องให้ คำว่า SML คนเอ๊ะมาจากคำว่าอะไร small medium large หรือว่าแปลว่าอะไรก็ต้องอาจจะต้องให้
ครับครับ <chuckles>
พี่ธิวาได้อธิบายเพิ่มเติมมากขึ้นนิดนึงค่ะว่า SML เวลาที่เราเรียกกันถึงหลักสูตรนี้แล้วเป็นหลักสูตรที่กำลังเริ่มแบบมีคนกล่าวขวัญมากขึ้นเนี่ยค่ะมันมีชื่อหรือว่ามีเขาเรียกภารกิจของหลักสูตรยังไงบ้างค่ะ
ครับครับได้ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็อยากจะเล่านิดนึงว่า วัฒนธรรมของหลักสูตรนี้นะครับเราก็เหมือนวัฒนธรรมของ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรคือเราจะเรียกทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือเพื่อนนักศึกษาว่าพี่หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เป็นพี่หมดนะคะค่ะ
ทุกคนก็จะเป็น ใช่ทุกคนเป็นพี่หมดนะครับไม่ว่าจะมีอายุมากอายุน้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ย สมาคมวปอได้ทำมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
รุ่น 1 ถึงรุ่น 10 นะครับ
ค่ะ
มีตัวย่อว่าสวปอมส1ถึง10นะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อ2ปีที่แล้วทางสมาคมก็ คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนหลักสูตรนะครับเพื่อให้มีความทันสมัย
ค่ะ
ทันต่อเหตุการณ์โลกทันต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยได้มีการร่างหลักสูตรขึ้นมาใหม่
ค่ะ เรียกว่าพัฒนาขึ้น
ก็คือการ ใช่ครับการเป็นหลักสูตร
ค่ะ
SML นะครับ
อืมค่ะ
ไอ้ S นี่ก็ เป็นตัวอักษรที่ได้มาจากคำว่า security กับ strategy นะครับ
ที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติค่ะ
ใช่ครับซึ่งก็หมายถึงความมั่นคงแห่งชาติและยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่พวกเราคนไทยเนี่ยจะต้องรู้นะครับ ส่วน M เนี่ยเป็นอักษรที่มาจากคำว่า management ก็คือการบริหารงานการจัดการองค์กรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องมีความรู้มากขึ้นเพื่อ
โดยเฉพาะระดับผู้นำของแต่ละหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ
ใช่ครับ ครับโดยเฉพาะผู้นำระดับสูงที่
ค่ะ ค่ะ
ดูแลองค์กรขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายคำว่า L เนี่ยก็เป็นอักษร L นะครับมาจากคำว่า leadership คือความเป็นผู้นำนะครับเราเน้นที่ตรงที่ความเป็นผู้นำของผู้เข้ารับการอบรมด้วยครับเป็นผู้บริหารระดับสูงที่จะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
ทักษะในการเป็นผู้นำ
อือฮึ
นะครับในการนำไปใช้ในการตกลงใจได้นะครับขอเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยพูดง่ายๆก็คือ แผนระยะยาวของรัฐบาลนั่นเองนะครับที่จะ ดำเนินการให้บรรลุ เพื่อบรรลุซึ่งความมั่นคงแห่งชาติและผลประโยชน์แห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นคำว่าความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรู้นะครับ ทีนี้พอรัฐบาลมีเป้าหมายแห่งชาติเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมากำหนดแนวทางในการทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย
ค่ะ
ไอ้คำว่าแนวทางนี่แหละ นะครับที่เราจะต้องมานั่งคิดกัน
ก็เป็นกรอบแนวคิดที่จะช่วยกันพัฒนายังไงให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แนวทางใช้พลังอำนาจแห่งชาติพลังอำนาจแห่งชาติเนี่ยผู้บริหารระดับสูงทุกคนมีหมด
ค่ะ
เอามารวมกันก็เป็นพลังอำนาจแห่งชาติด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ชาติก็ต้องการให้ทุกคนได้ใช้
ค่ะ
พลังอำนาจแห่งชาติของแต่ละคนที่มีอยู่เนี่ยไปในทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
สอดคล้องกันไม่ไปแย่งชิงกันไม่เสียอะไรโดยเปล่าประโยชน์ทำนองนี้แหละครับนี่คือ
ค่ะ ก็ไม่ให้เสียดุลอำนาจในการบริหารจัดการประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่คือสาระ
ค่ะ
ที่เรามาใช้เป็นเครื่องมือในการอบรมนักศึกษาเรา
ก็จะเป็นหมวดแต่ละการเรียนรู้ที่ประกอบเข้าไปเป็นยุทธศาสตร์ชาติ
ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะทีนี้พอพูดถึงยุทธศาสตร์ชาติแล้วเนี่ยมันมีหลายด้านด้วยกันแต่นี้ก่อนที่จะถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ กลับมาที่พอมีหลักสูตรนี้ปุ๊บคนที่คิดจะเรียนเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มคิดว่าแล้วทำไมเขาต้องมาเรียนหลักสูตรนี้ด้วยทำไมมีแต่คนอยากมาเรียนหลักสูตรนี้อย่างนี้ดีกว่าค่ะประโยคนี้น่าจะสอดรับกับเหตุการณ์สถานการณ์ปัจจุบันว่ามีแต่คนอยากมาเรียนหลักสูตรนี้เพราะอะไร
ครับคือเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับคนไทยทุกคน
ค่ะ
จะต้องมีควรจะต้องมี
ค่ะ
ความรู้และมีส่วนรับผิดชอบร่วมกันในการที่จะเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญนะครับและช่วยกันปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
เคยมีนักกล่าวคนหนึ่งกล่าวว่าความมั่นคงก็เหมือนเปรียบเสมือนออกซิเจนนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเรามีออกซิเจนเราก็ไม่รู้หรอกมันเรื่องสำคัญ
อือฮึ
เมื่อไหร่ที่ขาดคนเราขาดออกซิเจนก็ถึงตายได้
โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนี่เราต้องยอมรับเลยว่า
ออกซิเจนเป็นเรื่องสำคัญ
ออกซิเจนเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยชีวิตค่ะ
ครับ ครับก็เหมือนความมั่นคงถ้าเกิดในภาวะปกติเราก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ไม่สำนึกนะฮะพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันเกิดความไม่มั่นคงขึ้นมาเนี่ยเหมือนคนขาดออกซิเจน
อือฮึ
ประเทศชาติก็อาจจะ ล่มสลายได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจึงอยากให้คนไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเพราะทุกคนเกี่ยวข้องหมดนะครับนี่เป็นประการแรกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประการที่สอง เขาได้คนที่ควรจะมาเรียนเนี่ย เขาจะได้รู้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์โลก
ค่ะ
สถานการณ์ภูมิภาคสถานการณ์ในประเทศไทย
ค่ะ
เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยทุกสถานการณ์กระทบเขาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัท อะไรก็แล้วแต่หรือองค์กรรัฐก็แล้วแต่กระทบหมด
ค่ะ
มองในแง่กลับกัน สิ่งที่เขาทำในองค์กร ก็กระทบกับสถานการณ์ของประเทศสถานการณ์ของโลกเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับทีนี้ถ้าเกิดเขาได้มาเรียนเนี่ยได้มาอบรมเขาจะได้ฟัง สถานการณ์โลกสถานการณ์ภูมิภาคที่ถูกต้องและทันสมัยนะครับผมเน้นย้ำว่าถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ข่าวปลอมข่าวอะไรทางที่ออกทางสื่อทั้งหลายแหละ เพราะเมื่อเขารู้สถานการณ์เขาก็จะสามารถเตรียมการรองรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ประการที่3ก็คือว่า เพื่อน คำว่าเพื่อนนี่ถือว่าสำคัญมากเลยครับใช่ครับ
เครือข่ายต้องบอกว่าวันนี้คำว่า network หรือเครือข่ายนี่ก็เป็นเรื่องของการช่วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ในการที่เขาจะทำงานต่อไป
ครับหลักสูตรนี้ต้องการให้ผู้บริหารระดับสูงนี้มีเพื่อน
ค่ะ
เป็นเครือข่ายด้านความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
ที่จะต้องร่วมมือกันนะครับ หลักสูตรนี้ต้องการให้เขาเนี่ยมีเพื่อนไปตลอดชีวิต นะครับ
อืม
การมาอยู่ที่ ศึกษาในหลักสูตรนี้ทุกคนจะได้ ได้ฟังร่วมกันได้คิดร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ถกแถลงกัน
ค่ะ
ความเห็นต่างกันขัดแย้งกันโอ้โหมีเต็มไปหมดครับเรายอมรับได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนจะต้อง เห็นชอบร่วมกันในแนวทางปฏิบัติของส่วนรวมนะครับอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ทะเลาะกันได้ในห้องประชุมครับแต่ออกมาแล้วเราคือเพื่อนกันร่วมมือกันทำงานไปตลอดชีวิตครับนี่คือ
ค่ะ
เหตุผล3ประการเลยว่าทำไม พี่ๆถึงต้องควรจะต้องมาเรียนหลักสูตรนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
จากที่เมื่อกี้พี่ธิวาพูดนะคะพอจะสรุปได้3ประเด็นใหญ่ในเรื่องของความมั่นคงของชาติเนี่ยวันนี้ทุกคนเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยที่ทุกคนต้องตระหนักแล้วก็มีส่วนในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อน
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ย รู้เขารู้เราก็ชนะ100ครั้งลบ100 ครั้งชนะ100ครั้งแต่
ครับ ครับครับ
สถานการณ์โลกสถานการณ์ภูมิภาควันนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะสถานการณ์ประเทศไทยที่เรากำลังเผชิญวิกฤตอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของการแพร่ระบาดไวรัส
ครับ
แล้วเราจะช่วยกันยังไงที่สำคัญชอบมากๆเลยประโยคนี้ตรงที่ว่า เป็นเพื่อนกันตลอดชีวิตหรือเครือข่ายที่สามารถที่จะช่วยกันในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเพราะว่าคนที่เข้ามาเรียนนี่มีหลากหลายด้วยกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับหลากหลายครับคือ
ค่ะ
คนที่เข้ามาเรียนเนี่ย เราต้องการผู้นำระดับสูงของ
ค่ะ
องค์กรทุกองค์กร
ค่ะ
เป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้บริหาร CEO นะครับ
ค่ะ
และ Active ด้วยคือยังทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคน
อือฮึ ค่ะ
ก็มีองค์กรของตนเองมีลูกน้องมีคนที่ต้องดูแลบังคับบัญชานะครับ คนเหล่านี้มีความสำคัญมากนะครับเรามองเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามีความมั่นคงในส่วนตัวเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
มีความมั่นคงในองค์กรเราอยากให้เขามามีส่วนร่วม ในความมั่นคงของชาติด้วยนะครับแล้วเมื่อเขาได้ตระหนักถึงเรื่องความมั่นคงแห่งชาติแล้วเนี่ยเขาก็สามารถนำความรู้เหล่านี้ ไปบอกคนในองค์กรเขาได้
ค่ะ
นะถ้าเราสามารถสร้างเครือข่ายเหล่านี้ได้ผมว่าประเทศไทยเรา ทุกคนจะมีความตระหนักเรื่องความมั่นคงแห่งชาติไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หลักสูตรนี้ก็จะรับ
ก็
บุคคล ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าท่านเกิดปี 2519 นะครับท่านสามารถเข้ามาเรียนได้ในปีนี้
นี่คือ ของรุ่นที่จะล่าสุดที่จะ
รุ่นที่กำลังครับรุ่นที่ล่าสุดนี่คือต้องเกิด 2519 ถ้าเกิดวันที่
ค่ะ
1 มกราคม 2520 ก็ยังไม่มีคุณสมบัติครับรอปีหน้าใช่ครับ
รอปีหน้ารอรุ่นหน้าแล้วกันใช่ไหมคะค่ะ
เรานำผู้บริหารระดับสูงตั้งแต่ 45 ถึงอายุข้างบนนี้ไม่จำกัด
อ๋อก็ถ้าวันนี้70หรือ80ก็ถือว่าท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้
ได้ครับได้ครับ เพียงแต่ว่าขอให้ท่านยัง active อยู่ยังทำงานอยู่
ค่ะ สุขภาพดีด้วยอันนี้ต้องสำคัญ
ยัง ใช่ฮะยังเป็นเจ้าของบริษัทยังเป็น CEO อยู่แล้วก็มีสุขภาพดี
ค่ะ ค่ะ
สามารถมาเรียนได้สามารถเดินทางไปต่างจังหวัดได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ ต้องการคน ต่างอายุกันเยอะๆเนี่ยเพราะว่าจะได้ผสมผสานกันระหว่างคนที่มีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
สามารถชี้แนะรุ่นน้องๆได้ กับคนที่กำลังจะประสบความสำเร็จ นะครับคือคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อให้เขาได้คุยกันได้รู้จักกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่อยากให้ อะไรนะผู้ใหญ่ก็เรียนอีกทางหนึ่งเด็กก็เรียนอีกทางเราอยากให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
อืม ก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันด้วยนะคะ
ครับครับ
โดยเฉพาะที่ ได้เห็นนักศึกษาหลักสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2ก็จะมี อดีตนะคะหรือเรียกว่าศิษย์เก่าของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเรา
ค่ะ
ที่จริงหลักสูตรนี้ดั้งเดิมมันมาจาก การนำนักศึกษา วิทยาลัยป้องกันอาณาจักรเนี่ยครับ รุ่นเก่าๆเนี่ย
ค่ะ
มา fresh up มาเรียนรู้สถานการณ์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
อือฮึ มารับข้อมูลที่มันเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะยุคของเรียกว่า
ใช่ใช่ครับ
New Normal นะคะค่ะ
ครับครับมันเริ่มมาจากตรงนั้นครับหลักสูตรนะครับแต่หลังๆนี่เราเห็นว่าคนอื่นๆที่พลาดโอกาสที่จะเรียนในหลักสูตรวปอเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเยอะไปหมดและเป็นบุคคลที่มีศักยภาพทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราก็เลย รับบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนเสริมด้วยนะครับเพื่อให้วัฒนธรรมของวปอ
ค่ะ
เน้นย้ำนะครับวัฒนธรรมวปอนี่คือร่วมมือกันทำความดีนะครับ
ค่ะ
ได้เป็นเครือข่ายความมั่นคงแห่งชาติเพื่อทำความดีให้กับประเทศชาตินะครับ
ก็
ผสมผสานกันระหว่างศิษย์เก่าแล้วก็
ค่ะ
คนที่ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนในวปอครับ
ก็เหมือนเป็นเวทีที่เราได้รวบรวม กูรูหรือว่าเป็นผู้นำของแต่ละองค์กรเข้ามาในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนงานของประเทศเรียกว่าสอดรับกับหลักสูตรของวปอด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ทีนี้การเรียนหรือสาระการเรียนในช่วงเวลาทั้งหมด เป็นระยะเวลากี่เดือนแล้วในแต่ละวิชาการเนี่ยค่ะมันไปสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติยังไงบ้างคะ
ครับครับ
ค่ะ
การเรียนของเราเนี่ยจะเรียนวันเสาร์วันเดียวนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ8เดือนนะครับ ซึ่งต่างกับวปอวปอเขาจะเรียน ทุกวันวันธรรมดานะครับเกือบทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การเริ่มเรียนก็จะเรียนประมาณเดือนตุลาคมปลายเดือนนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับการเรียนของวปอรุ่นปัจจุบันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
วปอเขาจะเริ่มประมาณต้นตุลาคม
ค่ะ
ของ SML นี่ก็จะเริ่มประมาณปลายตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีกิจกรรมใดที่วปอดำเนินการหรือกำลังดำเนินการหรือไปดำเนินการอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ไปดูงานต่างจังหวัดไปดูหน่วยทหารไปดูการใช้กำลังทหารสาธิตการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตร SML ก็ไปดูด้วยนะครับ
คือวปอไปดูที่ไหน SML ตามไปที่นั่นหมด
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ที่เป็น
แล้วเราก็จะเลือกเฉพาะ สิ่งที่บุคคลพลเรือนไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
ก็คือ การทำงานของทหารการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่ให้เขาได้เห็นว่า
ค่ะ
กำลังทหารเนี่ยไม่ใช่สร้างกันด้วยวัน ด้วยจำนวนวันจำนวนเดือนนะครับ สร้างกันเป็นปีๆเป็น10 ปีนะครับ กว่าที่เราจะสามารถใช้รถถังได้คันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็น10
ค่ะ
ปีนะครับดังนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยจึงสอดคล้องกับวปอ
หรือ
มีทั้งเรียนในห้องเรียนไปดูงานต่างจังหวัดทำกิจกรรมร่วมกันฝึกลูกเสือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ก็มี
ทำ CSR
ฝึกลูกเสือด้วย
โครงการ CSR ร่วมกันครับใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งหลายๆหลักสูตรนะคะที่เราเห็นวันนี้ก็เริ่มที่จะนำเอาเรื่องของการฝึก ลูกเสือมาใช้ในการที่จะทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
ครับครับปรับทัศนคติให้ตรงกันครับครับ
นะคะก็เป็น ค่ะแต่นี่สาระการเรียนรู้ทั้งเท่าที่ทราบมี8สาระวิชาการเนี่ยนะคะ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นสาระที่มันสอดรับคล้ายๆกับของมปอเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสอดรับคล้ายๆกับวปอแล้วก็สอดรับกับพลังอำนาจแห่งชาติใน 8 ด้านนะครับก็คือด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านสังคม
ค่ะ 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 ค่ะ
ด้านการป้องกันประเทศด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับด้านพลังงานด้านทรัพยากรแห่งชาติ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ด้านการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารครับ
อืม
คือก็สอดคล้องกับวปอครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้อันหนึ่งที่ทราบมาก็คือว่า SML เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมในการแถลงยุทธศาสตร์ชาติที่เป็นประจำทุกปีที่ทางวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจะมีการ
ครับ
แถลงยุทธศาสตร์ชาติต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ก็ใช่ครับอย่างก็หลักสูตรก็จะจบประมาณเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นเดือนกรกฎาคมสิงหาก็จะเตรียมการเพื่อนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
พร้อมๆกับวปอนะครับคือวปอก็จะเป็นแกนหลัก
ค่ะ
SML ก็จะเป็นตัวเสริมในการนำความคิดดีๆนะครับให้ไปถึงรัฐบาลให้ได้นะครับเพื่อความคิดของวปออาจจะในเชิงนโยบายแต่ความคิดของ
ค่ะ อืม ค่ะ
SML นี่ ในเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนะครับ
อือฮึ ก็เป็นหน่วยงานที่เรียกว่าสอดรับในการปฏิบัติภารกิจที่เราจะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศชาตินะคะ
ก็จะสอดคล้องกันครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้กิจกรรมนะคะพี่ธิวาค่ะเราเห็นมีกิจกรรมที่เมื่อกี้พูดถึง CSR ก็มีกิจกรรมที่น่าชื่นชมมากเห็นล่าสุดที่ลงไปในพื้นที่ภาคใต้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ที่ไปดูงานกับวปอ
ครับ
ค่ะ
ผู้ที่มาอบรมเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงมีศักยภาพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องการให้เขาได้ร่วมมือกันช่วยเหลือสังคมนะครับคือไม่ได้คิดแต่ตัวเองคิดถึงสังคมเพื่อร่วมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัด โอกาสให้เขาได้มีทำ CSR ร่วมกัน
ค่ะ
สำหรับรุ่น SML 2เนี่ยเราไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ไปดูแลผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยค่อนข้างเน้นที่ความยั่งยืน ต่อเนื่องคือเราไม่ใช่เอาของมาให้เฉยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราทำกิจกรรมเพื่อให้เขามีความต่อเนื่องอย่างเช่นมีการ
ค่ะ
ไปเปิดร้านตัดผมให้เขาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นการสร้างอาชีพให้เขาได้มีอาชีพต่อไปในอนาคตด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ก็เป็นอาชีพอันหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นอาชีพที่เขากำหนดไว้ว่าเป็นอาชีพของคนไทย
ครับครับครับ
นะคะที่จะให้คนอื่นมาแย่งอาชีพนี้ไม่ได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ เมื่อเขาสามารถที่จะออกมา ยืนหยัดด้วยลำแข้งของเขาเองได้เพราะว่าคนที่นั่นคือตอนนี้ก็คือมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิต
ครับใช่ครับ
แต่เมื่อสภาพจิตเขาดีขึ้นแล้วเขาสามารถออกมาพึ่งตนเองได้อาชีพที่เขามีติดตัวไปก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะช่วยให้เขาได้ ไม่เป็นภาระของสังคม
ครับ ครับครับอะไรที่เราให้เขาก็แค่ปัจจุบันแต่ความรู้ทางด้านอาชีพเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะใช้ไปในอนาคตครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเราเห็นแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนรู้ใน ระดับของผู้นำองค์กรนะคะในหลักสูตรของการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงสวปอมส SML เนี่ยนะคะเราเชื่อมั่นค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรทีเดียวที่เป็นระดับชั้นนำของประเทศนะคะที่วันนี้หลายๆคน อยากที่จะเข้ามาเรียนแล้วจะเข้ามาเรียนยังไงอยากจะสมัครยังไงจะทำยังไง
ครับ
คงต้องขอให้พี่ธิวาประชาสัมพันธ์หลักสูตรนิดนึงค่ะค่ะ
ครับ <chuckles> ครับครับ คือหลักสูตรด้านความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมีน้อยมากนะครับหลักสูตรในประเทศไทยนี่มีเยอะไปหมดนะครับ
ค่ะ
แต่หลักสูตรความมั่นคงแห่งชาติที่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนเนี่ย มีน้อยมากและหลักสูตรที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ SML นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่3อยู่นะครับ
ค่ะ
พี่ๆที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะ ดาวน์โหลดใบสมัครได้จากเว็บไซต์ของสมาคมวปอ.นะครับ
ค่ะ
ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็กรอกให้เรียบร้อยพร้อมเอกสารนะครับสามารถมายื่นที่สมาคมได้เลยตอนนี้เราเปิดรับอยู่นะครับ
ค่ะ
เดิมเราจะ ปิดการรับสมัครวันที่30 กรกฎาคมตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลื่อนไปขยายเวลาออกไปนะครับไปจนถึงวันที่13
ค่ะ ค่ะ
สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีเวลาประมาณ4 สัปดาห์
อืม
ในการยื่นใบสมัครนะครับ
ก็ยังมีเวลานิดนึงนะคะในการที่คิดก่อนนะคะว่าอยากเรียนแล้วเรียนแล้วเอาไปทำอะไร
ยังมีเวลานิดหนึ่ง ใช่ใช่ครับ
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับองค์กรและกับประเทศชาตินะคะ
ครับครับครับก็อยากจะให้
ค่ะ
พี่ๆที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย มาร่วมกันกับวปอ.สมาคมวปอ.ในการคิด
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันคิดแล้วก็คิดเสร็จก็นำสิ่งที่คิดไปทำเพื่อประเทศชาติด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ท่านผู้ชมคะwww ของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้ท่านทุกท่านได้เห็นนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่ธิวาหรือพลเอก
ครับ
ธิวา เพ็ญเขตกรนะคะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยได้ทิ้งท้ายและที่สำคัญคือให้กำลังใจเพราะสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเราเชื่อว่ามันก็คือ เหตุการณ์ที่เราต้องต่อสู้แล้วก็ร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ครับ
แต่เกิดขึ้นทุกประเทศทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
ในหลักสูตรเนี่ยเราอธิบายว่าเหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์ความมั่นคง นะครับเพราะฉะนั้นพอเหตุการณ์ที่กระทบความมั่นคงแล้วเนี่ยมันจะยกระดับขึ้นไป
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติสถานการณ์โควิดก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหตุการณ์ด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้น พี่ๆผู้ชมครับเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติตัวตามปกติได้ เราต้องปฏิบัติตัวในภาวะวิกฤตภาวะที่กระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ
มาตรการอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลกำหนดออกมา ก็ขอฝากให้พี่ๆนำไปปฏิบัตินะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราหยุดยั้งโรคโควิดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขอถือโอกาสนี้ อวยพรให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงปลอดจากโรคภัยครับ
ค่ะก็เราเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าวันนี้ทุกคนคนไทยทั้งประเทศทุกคนช่วยกันนะคะในการที่เราจะร่วมกันฝ่าฟันต่อสู้กับวิกฤตสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจค่ะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ บุคคลที่เป็นนักรบแนวหน้าที่ช่วยเราในการที่จะ รักษาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้ซึ่งการแพร่ระบาดก็สูงขึ้นทุกๆวันนะคะ สำหรับตรงนี้เราเชื่อว่าอีกหนึ่งสถาบันการศึกษานะคะหลักสูตรการบริหาร ความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือ SML ก็จะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่จะช่วยกัน
ครับครับ
ในการที่จะปกป้องและก็ต่อสู้กับสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ให้รอดพ้นไปให้ได้นะคะสำหรับเวลาของรายการคิดเพื่อชาติวันนี้นะคะก็หมดลงแล้วนะคะท่านสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึงเวลา 21:00 น.นะคะหรือติดตามนะคะภายหลังได้ทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะของ TNN 2 ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ True ID ทางด้านของ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะสำหรับรายการคิดเพื่อชาตินะคะวันนี้พลเอก ธิวา เพ็ญเขตกรณ์และดิฉันดร.ฐาณิญา
ครับ
พงษ์ศิริต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก้อยครับ